พระเจ้าสถิตกับท่าน <coughs> บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
ในเวลานั้น ยอแซฟพร้อมกับพระมารดาของพระเยซู เคยขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลปาสกาทุกปี เมื่อพระองค์มีพระชนมายุ 12 พรรษา ยอแซฟพร้อมกับพระมารดาก็ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มตามธรรมเนียมของเทศกาลนั้น เมื่อวันฉลองสิ้นสุดลง <coughs> ทุกคนก็เดินทางกลับ แต่พระเยซูเจ้ายังประทับอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มโดยที่บิดามารดาไม่รู้ เพราะคิดว่าพระองค์ทรงอยู่ในหมู่ผู้ร่วมเดินทาง เมื่อเดินทางไปได้1 วันแล้ว ยอแซฟพร้อมกับพระมารดาตามหาพระองค์และในหมู่ญาติและคนรู้จัก เมื่อไม่พบจึงกลับไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อตามหาพระองค์ที่นั่น ในวันที่3ยอแซฟพร้อมกับพระนางมารีพบพระองค์ในพระวิหารประทับนั่งอยู่ในหมู่อาจารย์ ทรงฟังและทรงไต่ถามพวกเขา ทุกคนที่ได้ฟังพระองค์ต่างก็ประหลาดใจในพระปรีชาที่ทรงแสดงในการตอบคำถาม เมื่อโยเซฟพร้อมกับพระนางมารีเห็นพระองค์ก็รู้สึกประหลาดใจ พระนางจึงตรัสถามพระองค์ว่า ลูกเอ๋ย ทำไมจึงทำให้เราทำกับเราเช่นนี้ ดูสิ พ่อกับแม่ต้องกังวลใจตามหาลูก พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า พ่อกับแม่ตามหาลูกทำไม พ่อแม่ไม่รู้หรือว่าลูกต้องอยู่ในบ้านของพระบิดาของลูก โยเซฟพร้อมกับพระนางมารีไม่เข้าใจที่พระองค์ตรัส <coughs> พระเยซูเจ้าเสด็จกลับไปที่เมืองนาซาเรตกับบิดามารดา และเชื่อฟังท่านทั้งสอง พระมารดาทรงเก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในพระทัย พระเยซูเจ้าทรงเจริญขึ้นทั้งในพระปรีชาญาณพระชนมายุและพระพรรษาเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและต่อหน้ามนุษย์ พระวาจาพระเจ้า
พระเจ้าสรรเสริญ
พี่น้องที่รัก วันนี้เราฉลอง <coughs> ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ในบทอ่านที่เราได้อ่านในวันนี้ ก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งนะครับ ตอนที่พ่อเรียนพระคัมภีร์ อาจารย์ที่สอนพระคัมภีร์ได้ยกพระคัมภีร์บทนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้ บอกกับพวกเราว่า ตอนที่นบุญยอแซฟกับพระนางมารีเจอพระเยซูเจ้า ที่นั่งตอบคำถามของพวกอาจารย์พระคัมภีร์ต่างๆเหล่านั้นนบุญยอแซฟอาจจะกระซิบกับแม่พระบอกว่า นี่เธอบอกนี่เป็นลูกพระเจ้าหรือไม่ฉันไม่ทราบแต่กลับบ้านฉันขอตีซะหน่อยได้ไหมเพราะทำให้ พ่อแม่เป็นห่วงกังวลนั่นฮะ อันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์สอนพระคัมภีร์ได้ พยายามอธิบายถึงความรู้สึกในความขัดแย้งนั้นนะครับ เราคงทราบนะฮะพ่อแม่ที่ตามหา เด็กอายุ 12 ปี ในเมืองหลวง ซึ่ง ทั้งแม่พระนบุญยอแซฟและพระเยซูเจ้านั้น มาจากเมืองนาซาเรตซึ่งเป็นเมืองเล็กๆหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับอยู่ต่างจังหวัดด้วยซ้ำไป แต่ยังไงก็ตามนะฮะ การมาบังเกิดของพระเยซูเจ้าก็เป็นเรื่องที่พิเศษอยู่แล้ว การที่แม่พระกับนบุญยอแซฟจะเข้าใจถึงภารกิจของพระเยซูเจ้าอันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายและพระเยซูเจ้าเองก็ต้องปรับตัวนะฮะในฐานะที่พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า และการที่พระองค์จะต้องปรับตัวเองเพื่อที่จะเข้ามาอยู่ในข้อจำกัดของความเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเด็กเล็กๆท่ามกลางการดูแลของแม่พระแล้วก็ของนบุญยอแซฟซึ่ง ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดา ดังนั้นเมื่อพระองค์มีโอกาสเข้าไปอยู่ในพระวิหารพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องพระคัมภีร์ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของพระบิดาของพระองค์ ดังนั้นพระเยซูเจ้าจึง แสดงความเป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างเต็มที่ ซึ่งก็ทำให้แม่พระกับนบุญยอแซฟไม่เข้าใจนบุญยอแซฟกับแม่พระมองในแง่ของความเป็นมนุษย์ แต่พระเยซูเจ้ามอง ถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเป็นเจ้าเป็นหลักในการดำเนินชีวิต มันก็เลยเกิดความขัดแย้งแน่นอนนะฮะ สิ่งที่นบุญโลกาบอกก็คือว่า แม่พระ ได้เก็บเรื่องเหล่านี้ไว้ในใจ พอเกิดความขัดแย้งนั้นแม่พระก็ได้นำเอาเรื่องเหล่านี้มาไตร่ตรอง เพื่อที่จะได้เข้าใจถึงบทบาทและหน้าที่ของตัวเองอย่างชัดเจนในการที่จะดูแล องค์พระเยซูเจ้าซึ่งก็คือพระบุตรของพระเจ้านั้น แม่พระเองก็ต้องค่อยๆเรียนรู้และ พระเยซูเจ้าเองก็ต้องเรียนรู้เช่นเดียวกันนะครับในตอนท้าย นักบุญลูกาบอกว่า พระเยซูเจ้ากลับไปที่เมืองนาซาเรตแล้วก็อยู่กับบิดา มารดาและเชื่อฟังท่านทั้งสอง พระมารดาทรงเก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในพระทัย นะฮะทั้งคู่ก็ต้องปรับตัวเข้าหากัน พี่น้องที่รัก ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ ก็แน่นอนนะครับก็ไม่ใช่ครอบครัวที่อยู่ด้วยกันอย่างราบรื่นตลอดเวลา แต่ที่แน่ๆก็คือในครอบครัวนี้ทุกคนมีความรักซึ่งกันและกัน พร้อมที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันให้อภัยซึ่งกันและกัน และก็ พยายามที่จะเข้าใจและปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกัน เพื่อจะได้มี การอยู่ร่วมกัน ไม่ท่ามกลางความขัดแย้งก็จริงแต่ก็สามารถที่จะแก้ไข และ สามารถที่จะทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขและก็มีความสงบสุข ยิ่งทียิ่งมากขึ้นนะฮะโดยการพยายาม ที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันและให้อภัยซึ่งกันและกัน